คนเก่าจะย้อนกลับมาหรือว่าคนใหม่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เรามาเช็คคำตอบจากพลังงานของไพ่ชุดนี้กันนะคะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าโสดมานานแล้ว มาเช็คในเรื่องของความรักครั้งถัดไปนะคะ ดูซิว่าเขาจะเป็นใครขออนุญาตขยาย Temperance นะคะ ได้ไพ่ The Magician ไพ่เด็กถือดาบ ไพ่สี่ถ้วย ห้าไม้เท้า Temperance แล้วก็ไพ่ The Sun นะคะ โอเคค่ะ มองว่าในปีนี้การเริ่มต้นใหม่พลังงานใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีคนคุยใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ลักษณะก็คือจะเป็นการเข้ามาพูดคุยมาเรียนรู้ มาทำความรู้จักกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟน จะมีทั้งคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง รวมถึงบางครั้งก็อาจจะไปเจอคนที่คุณถูกใจ แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันก็ดูเหมือนจะมีอะไรเข้ามาให้คุณกระชุ่มกระชวยแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งมันจะมีคนเก่าที่คุณกับเขาจบกันไม่ดี จบกันไปแบบมีประเด็นมีความขัดแย้งกัน เขาจะติดต่อกลับมานะ ก็เลยกลายจะจะกลายเป็นว่ามันจะนำพาให้คุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลองพูดคุยสานสัมพันธ์กับคนคุยใหม่ๆ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนนะคะ อยู่ในระหว่างเรียนรู้กันอยู่ คนเก่าคนนั้นที่เคยมีประเด็นกันมีข้อขัดแย้ง ก็จะกลับเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่า ถ้าเกิดว่าเราคุยกับคนใหม่ๆ เป็นคนคุยแล้วคนเก่าย้อนกลับมา ความสัมพันธ์กับใครที่คบแล้วจะมีโอกาสที่ได้ความสัมพันธ์ที่ดีหรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ คนเก่าหรือคนใหม่จะดีกว่านะคะอ่ะอันนี้จะเป็นความสัมพันธ์คนเก่านะคะ จะดีกว่าไหม อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์คนใหม่นะคะ จะดีกว่าไหม โอเค มาเริ่มจากขออนุญาตเปิดคนใหม่ก่อนนะ แปดดาบค่ะ เด็กถือถ้วย แล้วก็อัศวินดาบ แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นคนเก่า สองเหรียญ ไพ่เดท คนเก่าจริงๆด้วย โอเค แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้า ความสัมพันธ์กับคนใหม่นะคะ ช่วงแรกๆอยากให้ความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งรีบร้อนในการที่จะเปิดใจ โดยเฉพาะถ้าใครที่เพิ่งเลิกกับคนเก่ามาแล้วอ่ะ คิดว่าจะคบกับคนใหม่เพื่อให้ลืมคนเก่า ไพ่แนะนำว่าให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อย่างช้าๆ อย่าใจร้อน ถ้าเรียนรู้กันไปนะคะ เกินเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ ความสัมพันธ์มีทิศทางมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นคนใหม่อ่ะ ถ้าใจเย็นไม่รีบร้อน อนาคตมีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์จะชัดเจน ส่วนกับคนเก่ามันก็จะเป็นพลังงานความสัมพันธ์วนเวียนนะคะ กลับมามันก็คล้ายๆการอ่านหนังสือเล่มเดิม มันจะเป็นในลักษณะที่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะก็อาจจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกคนนึงก็ไม่ได้พยายามที่จะปรับปรุง ไม่ได้พยายามที่จะแก้ไข ถ้าคุณเลือกคนเก่าอ่ะก็ใช้คำว่าคุณก็อาจจะกลับไปตกอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับปัญหาเดิมๆ เพราะว่าเขาอาจจะปรับปรุงอาจจะเปลี่ยนแปลงให้คุณในช่วงแรกๆ แต่พอสักพักหนึ่งมันก็จะกลับไปสู่เหมือนการอ่านหนังสือเล่มเดิมนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ